อ่ะ
งานนี้เป็นหนึ่งในงานที่ผมอยากมามากที่สุดครับ เพราะว่าทุกคนมากันเยอะ
เหมือน meeting meeting น้องๆมากกว่านะครับ meeting คนรักเจมส์เนี่ยนะ
แล้วพี่เอก็พี่เอก็จัดเวลาดีด้วยนะครับผม
meeting เวลาไหนครับ
เวลาที่แบบทุกคนเขาแบบ
เวลาที่น้องเจมส์เอ่อโชว์ตัวห้าที่แล้วก็มาจบที่ แล้วก็ เอ่อพี่เอก็ต้องลุ้นว่าทุกคนจะมาหรือเปล่า
สังเกตนะถ้าเกิดงานแบบนี้ครับทุกคนจะมากันเยอะมากเลยครับพี่เอ
มาค่ะมามามาทุกคนน่ารักครับบอกว่าเหมือนแบบ
มาแล้วก็ทุกคนก็ได้กินข้าวด้วยก็สนุกสนานกันไปครับผม
ใช่ นี่ทานตำแหลกันบ้างหรือยังเนี่ยไม่ใช่มาดูร้านพี่เอแต่ไปทานร้านอื่นนะ พี่เห็นเมื่อกี้เดินไปจากร้านอื่นเต็มเลยแล้วมาเจอที่ตรงนี้ มีการโทรนัดด้วยเมืองเมืองเลี้ยวซ้ายนะอย่าลืมประตูจอดรถ อย่าลืมป้ายเจมาละออกมาจากรถด้วย ดูพี่เอดีๆนะอย่าให้เห็นนะว่าเราออกมาจากร้านอื่นว่ะเออ จริงๆพี่เอดูดี ไม่เป็นไรครับ ขอให้แค่เดินมาเฉียดร้านตำแหลสักนิด ให้คิดถึงเอแล้วก็เจมาวันนี้ก็พอแล้ว
ดูสิวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทมากะจะมาร้องสบายๆ
ตอนนี้เป็นกรรมกรมากเลยครับน้องเจม
<laughs> เอ้แม่ผมซื้อให้นะเสื้อตัวเนี้ย
จริงเหรอครับแต่โอ้เสื้อสวยคนก็หล่อแต่เหงื่อท่วมตัวไงครับอย่างเงี้ย
อีกแล้วครับท่าน <laughs> เปลี่ยนเสื้อไหมเหรอ ไม่เปลี่ยนครับผม ผมไม่เปลี่ยนครับ ผมชอบ อ่ะ ยังไงก็สี่เพลงเอ้ยโน่สี่เพลงครึ่งนะครับผมผ่านไปแล้ว
ครับ ค่ะ
โอเคกันไหม โอเค โอเคเนาะ
มากกว่าโอเค
ไม่โอเคเหรอ
ใช่พี่เอเหนื่อยเองอะสิลูกพี่เอบอกเขาว่าหกเพลงแต่กูเต้นไม่ไหวแล้วเนี่ย
ต้องชัวร์
เพลงหน้าขอนั่งดูอย่างเดียวนะ
พี่อา พี่อาอยู่ไหน พี่อาออกมาหน่อยแล้ว
น้องอากำลังขายขนมโรตีสายไหมอยู่ค่ะให้น้องเจมส์ร้องเพลงสดค่ะ
ให้น้องเจร้องเพลงสดอีก
จากนั้นเอาเพลงเออข้าวประดินดีไหมคะเพลงที่พี่อยากฟังทุกครั้ง
เพลงข้าประดินเพลงไหนครับพี่เอ หมดดวงใจเหรอครับ
ใช่ ครับไม่เป็นไรครับ
คุยคุยกันไปก่อนนะ
น้องเจมส์หิวตำแหลยัง น้องโยเรียกพี่อาให้หน่อยดิพี่อาพี่อา
ไปพี่อา พี่อา
เขาตามหาแม่เลี้ยงค่ะ
อ๋อพี่อาบอกพอแล้ว
โอเค
พี่อาบอกพอแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งทานก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเลยเนาะ
พอแล้ว ใช่ ก็จริงๆก็วันนี้ก็สนุกครับแล้วก็ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ใช่มากเลยครับน้องเจมส์
ไม่พอแล้วยังไม่พอเหรอครับผม ฮะ
เอ๋อ
ต้องบอกว่าพอสิ ล้อเล่นครับก็ไปทานข้าวกันดีกว่าครับวันนี้ก็อีกยาวไกลนะครับไหนก็ไหนจะมีเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เด็กๆทุกคนอีกนะครับ
ไม่ต้องครับน้องเจมส์พี่เอสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอครับพี่เอ
คุยกับน้องเจมส์อย่างเดียวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
น้องเจมส์จะได้มีเวลาใกล้ชิดพี่เอแล้วก็แฟนคลับและอย่างเต็มที่
ดีๆครับดีที่สุดเลยครับพี่เอก็อย่าลืมไปซื้อโรตีสายไหมนะครับ
อย่าลืมซื้อโรตีสายไหมแล้วก็สัญญานะคะใครซื้อสิบถุงมาก่อนน้องเจมมาหนึ่งครั้ง
โอ้ยสิบถุง ต้องบอกนะครับว่าอย่าลืมนะครับ นอกจากจะฝากเอ่อร้านตำแหลสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ค่ะ
อย่าลืมฝากร้านของผมเลยนะครับผมคาซิโอลาดกระบังนะครับผม
ค่ะ โอ้
คือถ้าเกิดใครไปจ้าเอ๋ผมบังเอิญตรงนั้นนะวันนั้นแบบผมไปพอดีคุณจะเป็นผู้โชคดีมากๆเลยครับผม
น้องเจมส์ครับช่วยบอกให้ทุกคนมีบัตร member ด้วยนะครับเหมือน
บัตร member ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใบละหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ย
อ่าใบละหนึ่งร้อยบาทบัตร member ก็จะได้ส่วนลดเนาะ
ไปซื้อตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะลดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยค่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับดีเลยครับแล้วก็ก็เอ่อถ้าใครมาทานบ่อยๆแถวนี้หรือว่าถ้าเกิดอยากมีสะสมเอาไว้นะครับ
ครับผม ครับ บ้านใครอยู่แถวนี้บ้างคะ
อ่าเต็มเลยมากันเต็มเลย
โอ้เยอะมากเลยสงสัยต้องจ้างเจมามาหลายรอบแล้วแหละ
มาอุดหนุน
สงสัยต้องจ้างมาเพิ่มนะคะสงสัยต้องเอาน้องเจมาอีกเลยนะ
ที่นี่ใช่ไหมครับที่นี่เยอะมากเลยครับ แล้วก็เอ่อใครที่อย่างที่บอกนะครับ อยู่แถวนี้ก็มากันบ่อยๆใช่ไหมพี่เอ
ค่ะถูกต้อง
ร้านเราจะได้เอ่อเจริญเจริญเจริญ
จริงๆแล้วแบบว่าเราอยากให้ทุกคนได้ทานอะไรที่มันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร้านเรา
ใช่ ราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับแต่เหมือนกับนั่งกินอยู่ใกล้ซุปตาอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกเหมือนพี่เอนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยค่ะใครลูกหลานสวยหล่อก็เอามากินเหมือนถือข้าวตากรรมการอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะ นั่นไง เมื่อก่อนนะผมเจอพี่เอครั้งแรกนะครับผมเจอ
ค่ะ
ครั้งแรกจริงๆพี่เอนอกจากที่ฮ่องกงเราเจอกันที่งานเลี้ยงงานหนึ่งแต่ตอนนั้นผมไม่รู้คือพี่เอ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ จริงเหรอนึกว่าใครเสนาหอยเหรอหรือว่าใครคะไม่เป็นไรพี่หอยก็ก็หล่อพี่หอยก็หล่อ
จริง ไม่พี่พี่พลพลไม่ใช่เหรอ
เออมาลาบนคนเดินถนนคนหนึ่ง
ไม่ใช่คนโปรด ก็นั่นแหละก็ใครที่พาลูกหลานมาที่นี่มาสาขาตำแหลก็อาจจะเจอพี่เอพี่เออาจจะพาเข้าสังกัดก็ได้นะคะ
ใช่
อ่าหรือไม่ก็มาชิวๆกันได้
ในในฐานะที่ตัวเองก็คงเลยวัยกันแล้วหลายคนเลยนะก็เอาเอาหลานเอาคนแถวบ้านมามาพี่เอเจอเนาะ
เลยวัยกันยังลิก
อันนี้กำลังกำลังจะโตอย่างเนี้ยค่ะ
เลยวัยกันยัง อ่าโอเคงั้นนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนดีไหมครับพี่เอ
ใช่เดี๋ยวพาน้องเจมไปทานตำแหลสาขาปิ่นเกล้าก่อนนะคะแล้วระหว่างรอพี่เอนี่ก็คือใครอยากซื้อสายไหมซื้อใครอยากทำบุญวันที่สามสิบเอ็ดตุลาด้วยกัน
อ่าอ๋ออ่าใช่
มีซองมาเรียอะไรนะคะคนละแล้วแต่จิตศรัทธาเลยอย่างเนี้ย
ใช่ครับแล้วใครไปด้วยก็ไปนะครับผมวันนั้น
อะไรนะคะใส่ไปเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุนะคะขอให้รวยและขอให้สวยมากนะคะอย่างเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับผม ข้างหน้าเข้ามากันเป็นกลุ่มเลยนะครับผมข้างหน้าตรงนี้
นะคะขอโทษนะคะ
โอเค